Victory had a bittersweet taste for Anna.
ชัยชนะนั้น ช่างมีรสชาติแย่สำหรับแอนนาเสียเกิน
Karl, seriously wounded,
คาร์ลได้รับบาดเจ็บสาหัสและ ได้ถูกส่งตัวไปยังค่าย
had been sent to a POW camp.
กักกันนักโทษทางสงคราม พ่อของแอนนานั้นก็ได้หายตัวไป
Anna's father had disappeared with Baron von Dorf,
อย่างไร้ร่องรอยพร้อมกับเจ้าบา รอนวอนดอฟ
and Emil was court-martialed for desertion.
และอีมิลก็ได้ถูกนำตัวขึ้นศาลทหารใน ข้อหาการหนี
Cited for his bravery in Reims,
ทัพ แต่ทว่าความกล้าหาญในลานส์
Emil was fortunately pardoned and set free.
อีมิลจึงได้รับการอภัยโทษและได้ถูกปล่อยตัวให้เป็นอิสระ
Free to go back to the front.
อิสระที่ต้องกลับไปสู่แนวหน้าของสงคราม
February 21st, 1916.
21 กุมภาพันธ์ 1916
Winter had descended on the front.
ฤดูหนาวได้ เข้ามาเยือนที่แนว หน้าหลัง
After joining back up with the army,
จากการกลับมาเข้าร่วมทัพได้ อีกครั้งหนึ่งอีมิลและเฟรดดี้ก็ได้ถูกส่งตัวมาประจำการใกล้กับเวอร์
Emil and Freddie were stationed near Verdun, suffering like many others from the harsh winter.
ดานทรมานเหมือน กับคนอื่นๆที่อยู่ที่นี่จากฤดูหนาวที่แสนจะโหดร้าย
That morning, the arrival of the mail raised spirits,
เช้าวันหนึ่งจดหมายฉบับหนึ่งที่ทำให้กระปรี้กระเปร่าขึ้นมาได้อีก ครั้งหนึ่งได้มาถึง
but Marie's letter
แต่จดหมายของมารีนั้นได้นำพาข่าวที่ไม่สู้ดีมาให้สักเท่าไหร่
did not bring good news. In Saint-Mihiel,
ในเซนต์มีเอลอาหารเป็นสิ่งที่หายากมาก
food was scarce, disease was rife,
แต่ทว่าโรคภัย ไข้เจ็บ
and the number of dead was growing.
นั้นกลับเยอะเสียจริงๆจำนวนคนตาย เพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุก
Out of this grim news, however,
วัน แต่จากข่าวที่น่ากลัวเหล่า นี้นั้น
there was one ray of light.
อย่างไรก็ตามก็ยังมีแสงแห่งความ หวัง
A photo of his grandson,
รูปถ่ายของหลานชายวิกเตอร์
Victor, standing on both feet
ที่กำลัง ยืนด้วยเท้าทั้งสองข้างและ กำลังเรียนรู้ที่จะหัดเดิน
and learning to walk.
กราบสวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับผมก็วันนี้เนี่ยก็อยู่ผมบอลเองครับยินดีทุกคนต้อนรับสู่ช่อง BallPGCT นั่นเองครับ 21 กุมภาพันธ์ 1916 นะครับเวอร์ดันฝรั่งเศส วันนี้เนี่ยเราก็อยู่เกมที่มีชื่อว่า Valiant Hearts The Great War นั่นเองนะครับผมใน part ที่ 7 แล้วนั่นเอง ซีรีส์ที่ห่างหายกันไปนานนะมาสานต่อให้มันจบไงหลังจากที่เราเล่นฟาลองเซลจบเป็นซีรีส์แรกของช่องเราเนี่ยเราก็ต้องมาเล่นเกมที่แบบเราสานต่อไปไงเล่นให้มันจบๆไปไหนๆก็เล่นไปถึงครึ่งเกมแล้วมั้งครับสำหรับเกมนี้ โอเคครับเราต้องการขนนกกับน้ำหมึกอันนี้จะเป็นต้องการเพื่อที่จะตอบกับลูกสาวของเราเองนะครับตอบกลับไปหาลูกสาวของเรา โอเค มาดูทางซ้ายก่อนแล้วกันนะว่ามีอะไรบ้าง
Échanger contre les fumants.
ถุงเท้าแลกกับหมึกครับโอเค เราต้องหาหมึกกับขนนกใช่ปะแต่คนนี้เขาบอกว่าต้องการถุงเท้า ข้างบนมีอะไร ถุงเท้า <laughs> อันนี้ได้ปะ <laughs> ถุงเท้าเฮ้ยเนี่ยถุงเท้าผมว่าได้เชื่อผม <laughs> ถุงเท้า
Faut pas nous bider.
ไม่ ถุงเท้าสะอาดสะอาดโอ้ไม่ได้เหรอเนี่ยได้ถุงเท้ามันก็ใส่ได้เหมือนกันแหละเอาไปแบบเอาไปจุ่มๆน้ำหน่อย งั้นไปดูทางขวาดีกว่าเผื่อมันจะมีที่ซักถุงเท้าสักหน่อย อันนี้ไปได้ปะไปไม่ได้ครับ โอเค เฮ้ยนี่ไง <laughs> ถุงเท้า ถุงเท้า ผมจะไม่กินข้าวที่นี่อีกต่อไป โอเคเราไปดู ถุงเท้ามันเปียกอยู่ ใช่ผมคิดถูกแล้ว แห้งยังแห้งแล้วครับแห้งแล้วครับ มันร้อนจะตายครับมันแห้งอยู่แล้วมันร้อนจะตาย โอเคเราได้หมึกมาแล้วครับทีนี้เนี่ยเราไปเดินไปทางขวาต่อดีกว่าถัดจากที่ล้างจานเนี่ยมันน่าจะมีอย่างอื่นอยู่ด้วยนะครับ ไปดูกันดีกว่านะครับ อยากจะบอกนะว่าเวอร์ดันเนี่ยเป็นสมรภูมิที่บอกเลยว่าสุดสุดแกร่งอ่ะมันเป็นสมรภูมิทางตะวันตกนะครับซึ่งมันเป็นสมรภูมิที่ดุเดือดมากครับ เขาเรียกว่าขุดแนวของ เรียกว่า คูเหรอ ขุดคลองไม่ใช่ ขุดแนวรบอ่ะ สู้กันอ่ะยาวประมาณ300กว่ากิโลได้ทุกคนเฮ้ยอันนี้มัน เอาไม่ได้แฮะ ใช่ป่ะถ้าผมเดาไม่ถูกนะครับ เดาไม่ถูกนี่คืออะไรถ้าผมเดาถูกสิ <laughs> นะครับถ้าข้อมูลผิดประมาณไหนก็บอกได้นะแต่ว่าจะมีใครรู้ข้อมูลจริงอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ นี่ไงนกอยู่ตรงนี้ เอาหมามานี่ก่อนมานี่ เมื่อกี้ผมกดผิดนะเมื่อกี้ <laughs> เห็นจานเนี่ยผมก็จะวางไปเลยอะยังไม่ทันสังเกตอะไรเลย ได้ ทีนี้ก็ไล่มันไปแล้วได้ขนนกปะ นี่ไงตามแผน สวยครับจบแบบง่ายๆครับ
My dearest daughter,
ถึงลูกสาวสุดที่รักของฉัน
I heard from Carl.
ฉันได้ยินมาจากข่าวว่า
His condition is stable.
สภาพ ของเขาตอนนี้นั้นยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
He is still in the prisoner camp south of Reims.
ตอนนี้ เขาอยู่ในค่ายกักกันนักโทษทางตอนใต้ของลานฉันหวังว่าครอบครัวของเราจะ
I hope to finally get permission to visit him.
ได้รับอนุญาตให้ไปเยี่ยมเขาได้ในเร็ว วันขอบคุณมากสำหรับรูปถ่ายนะมา
Thank you for the photo.
รี
It means so much to me.
มันมีความหมายมากสำหรับฉัน เราโดนโจมตีโดนโจมตีดิเฟดดี้เฟดดี้เฟดดี้ เฟดดี้ผมจำชื่อได้เหรอ โอ้ยบ้าเอ้ย โอ้ใจเย็นใจเอ้ยเก็บของก่อน <laughs> เอ้ยไปไม่ได้อีกเอาไงอะ รอเหรอ ทำอะไรอะ โอเคไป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  move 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 ไอ้บ้าเอ้ยโอ้โห โอ้ย หาที่สังเกตหาที่สังเกต ผมรู้ว่าระเบิดอยู่ไหน โอ้ยบ้าเอ้ย อ้าวโอ้สวยไปสวยไปโอ้จะมาเดินถึงก่อนเฟดดี้ได้ยังไงกันพวกคุณนี่ไรเอ้ย โอ้โหโอ้โหเสียวโอ้โหมาอยู่ตรงนี้ทำไมเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยที่ให้อยู่มีเยอะแยะไม่เอามาอยู่ตรงนี้โอเคครับผู้พัน ครับเชื่อใจผมผมบอกเนี่ยผมมีประสบการณ์รบมากกว่าผู้พันเนี่ยนิดนึงใช่ไหมเดี๋ยว ผู้พันรอดไปคนเดียวอ่ะเฮ้ยเดี๋ยววูวูวูเวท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 วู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  โอ้ยเชื่อไหมเนี่ยเชื่อ หลบไงอ่ะ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่โอเคโอเค พี่บ้าเอ้ยเมื่อกี้นี่มอง ไม่รู้เลยว่าต้องเดินไปทางไหน จบกัน โอเคผู้พันจะไม่ทิ้งผมใช่ไหมใช่ไหมผู้พัน โหเมื่อกี้มังโม้เลยอ่ะ ถอยไปที่แนวหลังก่อนครับอุ้ยโอ้โหดีนะไม่โดน หมอบไว้ก่อนหมอบไว้ก่อน โอเคครับ เรามาดูข้างหน้ากันดีกว่า มีท่อนไม้อยู่ข้างบน ต่อยได้ไหม ไม่ใช่ต่อยผู้พันต่อยท่อนไม้ เออ เออ ได้ปะ ไม่ได้เหรอ ลากกล่องแล้วขึ้นไปบนกล่องอะ ผมว่าท่อนไม้ต้องทำอะไรได้บ้างอะ มันอุตส่าห์ซูมไปที่ท่อนไม้ เออ เออ ไม่ได้โอ้ แย่ว่ะ ไปไม่ได้ แล้วมันจะเอาไงอะ ไปหาของข้างในหน่อยดีกว่าเอ้ย เออเรากดอันนั้นได้ปะเราตัดได้นี่หว่าตัดเชือกได้ผมลืมไปโทษ ใช่เออโหไม่เป็นไรทุกคนไม่เป็นไรให้อภัยผมด้วย <laughs> ลืมผมไม่ได้เล่นนานอ่ะ2 เดือนกว่าแล้ว มันจะลืมๆนิดนึงก็ไม่เป็นไรหรอกนะคน <laughs> โอเคเก็บท่อนไม้เพิ่มครับ <laughs> ผมลืมไปว่าเฟรดดี้มีที่ตัดลวดอุ๊ยตกใจ เก็บของครับ อูฟูครับ มาผมจำได้แล้วไม่ต้องห่วง <laughs> ลืมแป๊บเดียวเองเดี๋ยวผมก็จำได้เองไม่ลืมแล้วไม่ลืมแล้วผมไม่ลืมแล้วผมจำให้แม่นแล้วเฟรดดี้เขามีที่ตัดลวด ล้อติดเหรอ แล้วเอาไงอะ เอาไงอะ จะแบบจะดึงอะไรหน่อยไม่ได้เหรอ ขึ้นไปก็ไม่ได้เนาะ โอเคทุกคนผมว่าหลังจากที่ผมได้ยืนโง่มาประมาณชาติครึ่งกว่าได้เนี่ยผมก็ จะลองไปเช็คของทางซ้ายอีกสักรอบดีกว่าตอนแรกผมว่าจะไม่เช็คนะแต่ผมเปลี่ยนใจผมมาเช็คดีกว่าเผื่อมันจะมีอะไรเพิ่มเติมให้เราหยิบนะครับ อ๋อพังได้ <laughs> มัวแต่ห่วงของไอ้บอลนี่ไงได้ล้อมาแล้วครับล้อของรถรางนั่นเองได้มาแล้วได้มาแล้ว EA 1 EA จ้า เราได้ล้อมาแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมบอกผมยืนงงอยู่ประมาณ2 นาทีกว่าได้ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย โอเค นี่ก็ดึงแล้วครับจะไม่มีใครมาช่วยผมดึงเลยเหรอ โหเฟดดี้เรานักกล้ามอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเราชายชาติอเมริกัน อย่า <laughs> ชอบท่าจังเลย Let's go dude เฟดดี้ เออนี่ไงปาไม้ทีเดียวนี่ก็คือเสาเอียงเลยอ่ะคิดดู อุ๊ยที่หาระเบิดผิดฝั่ง <laughs> ผู้พันผมขอโทษ ผมแค่หาระเบิดผิดฝั่งเองผู้พันไม่ต้องดึงสลักหน่อยเหรอไม่เป็นไร เอา <laughs> ผมก็นึกว่าจะระเบิด2ต่อ ไม่ต้องก่อนเนาะ เออเน้นแม่นบอแม่นบอ มาขึ้นไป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  โอ้โอ ทุกคนตามผมมานะ พร้อมนะ Let's go ไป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  พร้อมนะ ไป แปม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  <laughs> ไม่มีใครกล้าตามเลยเวนเนี่ย โอเค โห <laughs> โหทหารพวกนี้ฝึกมาดีเนาะท่าทางแบบพร้อมกันทุกคนเลย อันนี้น่าจะ ให้เอาไม้ใส่ลงไปปะใช่เอาไม้ใส่ลงไปครับ อีกอันนึง เดี๋ยวนะผู้พันตามมาได้แบบชิวๆเลยเหรอ โอเคโอเคโอเค เออโค่นๆไป บอกเลยว่าผมเดี๋ยวเฟดดี้ไม่โกงหัวแตกอ่ะเหรอเฟดดี้เมื่อกี้น่าจะโดนหัวนะกระสุนเมื่อกี้ ระวังระเบิดระวังระเบิดเข้าไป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 หลบเข้าไปหลบ สัตว์ระฆังความช่วยเหลือเร็ว ครับผม ระฆังความช่วยเหลือ อ๋อดูปืนใหญ่ของมันครับ นี่ยิงพูแฟร์ โอ้โห อีมิลมาจ้า ไปยิงปืนใหญ่ทางซ้าย โอเคครับเราจะไปปืนใหญ่ทางซ้ายกันครับไปช่วยเฟดดี้นั่นเอง โอ้ย โว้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 ใจเย็นใจเย็น แต่ขอเกี่ยวหลุด ไอ้นี่ไงเราต้องใช้ครับไอ้วงกลมตรงนี้ โอเคดึงอันนี้ เราขึ้นมาดูทางซ้ายกันก่อน โอ้โหข้างหน้าไม่น่าใช่ของดีเท่าไหร่ มีตู้เซฟครับ มีกุญแจอยู่ตรงนี้ข้างหน้าเราไม่ขุดถอยกันเรายังไม่อยากหัวแตก <laughs> ดันได้ครับดันไปข้างล่างกันมันจะไม่บึ้มใช่ปะ ไม่บึ้มหรอกเพราะนี่มันของฝั่งฝรั่งเศสยังไง กระสุนมันรู้แล้วครับมันอยู่ข้างใคร ไม่ใช่ข้างฝรั่งเศสหรือข้างเยอรมันแต่เขาอยู่ข้างผมครับ <laughs> มันใช่เต็มร้อย โอเคนี่ไง ได้มาแล้วครับ <laughs> ได้มาแล้วครับอันหนึ่ง โทรศัพท์มาครับ อีมิว ป้อมปืนอยู่ทาง ข้างๆกับ การหันลม ในป่าน่ะ สู้ๆนะเร็วเข้าเฮ้ยเรียบ <laughs> โอเคเราจะไปเอาไอ้เจ้านั่นยังไงเอ่ย ตีต้นไม้ไม่น่าใช่หัวข้อที่ดีเท่าไหร่เอากระสุนปาใส่ก็ไม่น่าใช่กระสุนน่าจะหนักไป เอาปืนใหญ่ยิงเหรอเอาปืนใหญ่ยิงก็ไม่น่าใช่เช่นกัน แล้วผมจะเอาอะไรปา ให้น้องหมาขุดของหาเหรอ น้องหมา น้องหมาเมียจะคุยไหม ข้างหน้าไม่น่าใช่แน่ๆไม่น่าจะต้องขุดข้างหน้าข้างหน้าแม่งระเบิดชัดๆอะใครมันจะขุดต่อวะ เอาไงเนี่ยเฟดดี้ เราจะต้องใส่กันดีเราจะมาเดินดุ้งๆโง่ๆนี่เหรอเอาจริงดิ <laughs> น้องหมาไปต้นไม้ไม่ได้สินะ อ๋อนั่นไง แหมบ้าไม่ได้เล่นเกมแนวนี้นานจัด คือความจริงฟาลองเซลมันก็เป็นเกมแนวนี้แหละแค่มันไม่มีเนื้อเรื่องและมันไม่ได้ซับซ้อนเข้านี้อะ <laughs> ระเบิดใส่เลยเหรอมันจะไม่พังใช่ไหม ไอ้ล้อหมุนนั่นน่ะ โอเคไม่พังนะถ้าพังถ้ามันแบบลงมาหักครึ่งนี่ทำไงอะมิว โอ้โหกิ่งไม้หายไปเลย ไม่ใช่ทำจากอะไรเนี่ยอันนี้ทำจากไวเบเนียมหรือเปล่าทำไมมันดูแข็งแรงอะไรขนาดนี้ โอ้ยหนักอ่ะ โอ้ยมิวสู้ๆเข้านิดนึง เห็นแล้วก็หนักแทนนะครับ เรียบร้อยครับ ดันได้แค่นี้ มาคันโยกคันโยกอีมิวคันโยก คันโยกอีมิวโอเคเหยียบไปทางนี้ก็ได้แล้วก็เหยียบอันนี้มาให้สุดไป โอ้น้องหมาใจเย็น นี่ไงนี่ได้แล้วปืนใหญ่ปืนใหญ่กระสุนปืนใหญ่มาแล้ว ถ้าเป็นความจริงนี่เฟตตี้เนี่ยตายไปแล้วล่ะ โอเค ก็หยิบกระสุนมาครับ เรียบร้อย เอ้า นี่กระสุน อ๋อ อันนี้ก่อน อะไรครับ ไม่น่าใช่ตรงนี้ อันนี้สุดท้ายนะครับ เขาบอกว่าให้ยิง ข้างๆกันหันลม ในป่า <laughs>
Emile's precision cannon firing enabled Freddie and his regiment to reach the rear line unharmed.
อีมิล ยิงปืนใหญ่ได้อย่างแม่นยำ ทำให้เฟรดดี้และ กองทัพของเขา สามารถไปถึงแนวหลังได้อย่างปลอดภัย
Bravo, Freddy! Emile, thank you very much, my friend. The military hierarchy
ทางกองทัพได้ยินถึงวีรกรรมอันกล้า
heard of their feats in battle and decided to decorate the two friends for their bravery.
หาญของพวกเขา ทั้งสองในการต่อสู้ จึงได้ตัดสิน ใจให้เหรียญกล้าหาญให้แก่พวกเขาทั้งสองคน
Emile received good news from Anna.
อีมิลได้รับข่าวดีจากแอนนา
Carl was recovering nicely.
คาร์ลกำลังฟื้นตัวดี ขึ้นเรื่อยๆ
He was even walking again.
เขาเริ่มที่จะกลับมาเดินได้อีกครั้ง ในขณะ
Meanwhile, the battle for Verdun only grew longer and bloodier.
เดียวกันการต่อสู้ที่เวอร์ดานก็เริ่มดุเดือดและมีการนองเลือดมากขึ้นเรื่อยๆ
The death toll
ทิ้งยอดผู้เสียชีวิตไว้ถึง
was staggering,
70,000 คนต่อเดือน
70,000 per month. Almost one Frenchman and one German
หนึ่งทหารฝรั่งเศสหนึ่งทหารเยอรมันในทุกๆ นาที
every minute, and it went on for 10 months,
และ มันเป็นเวลาถึง 10 เดือนตั้งแต่เช้าจน
day
ค่ำมืด
and night. May 8th,
8 พฤษภาคม 1916
1916, Emile's squad was sent on a mission to take back Fort Douaumont,
ทีมของ อีมิลได้ถูก ส่งตัวไปทำภารกิจเพื่อยึดป้อมโดมอนต์คืนจุดศูนย์กลางใน
a strategic point in the German defense.
การป้องกันของเยอรมัน ครับกำลังวางแผนที่จะไปบุกยึดป้อมโดมอนนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในจุดยุทธศาสตร์ของชาวเยอรมันนั่นเองนะฝรั่งเศสกำลังวางแผนบุกยึดเลยครับเห็นไหมมองจากข้างหลังนี่ก็รู้ ไม่รู้หรอกมองอ่านไม่เห็นเลย โอเคครับ 8 พฤษภาคมนะครับ ใช่ป่ะ พฤษภาป่ะ1916 นะครับ โดมอนฝรั่งเศสนั่นเอง โอเค ใน part นี้เนี่ยก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้กันนะครับสำหรับ Valiant Hearts The Great War ใน part ที่ 7 นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปยึดป้อมโดมอนที่ใน part ที่ 8 แล้วกันนะทุกคน <laughs> อยากจะบอกว่าที่ผมยิงปืน <laughs> ยิงปืนใหญ่ใส่กับปืนใหญ่ฝั่งเยอรมันนั่นนี่โคตรฟลุกเลยครับ <laughs> โชคดีมากเลย ขอโม้ก่อนดีทุกคน โอเค จบ part ไปเท่านี้ครับผม ใครชอบเกมนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ ผมก็จะพยายามลงวันเว้นวันไม่ก็ทุกวันนะครับ See you again แล้วเจอกัน part หน้าครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ See you again tomorrow แล้วเจอกัน bye.